สวัสดีค่ะ ถ้าวันนี้นะคะคุณบังเอิญว่าไปทำอะไรผิดพลาดในชีวิตมาแล้วไม่รู้จะไปต่อยังไง กุ้งอยากจะบอกแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะ คนทุกคนในโลกใบนี้ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด กุ้งจะบอกแบบนี้นะคะ ทุกคนมีโอกาสที่จะทำผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้น คุณก็แค่ให้โอกาสตัวเองค่ะ ให้โอกาสตัวเองแล้วไปต่อค่ะ สิ่งที่ผิดพลาดไปไม่ได้มีแต่เรื่องที่ไม่ดีเท่านั้นนะคะ กุ้งจะบอกแบบนี้ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในสิ่งที่เราได้ทำผิดพลาดลงไป เราจะเห็นว่าเรามองเห็นโอกาสหรือว่ามองเห็นสิ่งดีๆในความผิดพลาดนั้นซ่อนอยู่มากมายเลยค่ะ อย่างน้อยที่สุดก็ทำให้เราได้ประสบการณ์ อย่างน้อยที่สุดก็ทำให้เราได้เรียนรู้นะคะ แน่นอนกุ้งเชื่อเหลือเกินว่าคนทุกคนที่เคยทำผิดพลาดมาแล้ว เราจะไม่กลับไปทำผิดพลาดในเรื่องเดิมๆแน่นอน นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับการได้เรียนรู้การได้ประสบการณ์ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ไม่ว่าคุณจะผิดพลาดอะไรมาในชีวิตนะคะ ให้คุณตั้งสติแล้วลองมองโลกให้กว้างขึ้นนะคะ แล้วลองมองสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณ มองหาสิ่งดีๆ มุมดีๆ ในความผิดพลาดนั้นให้เจอ แล้วนำมาปรับปรุงพัฒนาแล้วก็ก้าวเดินต่อไปเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนเลยในวันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่เข้มแข็ง แล้วก็มองเห็นโอกาสให้มากขึ้น นำมาพัฒนาปรับปรุงสิ่งต่างๆในชีวิตของเราให้ดีขึ้นอย่าลืมนะคะ คนทุกคนบนโลกใบนี้ ล้วนแล้วแต่เคยผิดพลาด คุณก็แค่ต้องให้โอกาสตัวเองค่ะ ให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้ได้พัฒนาได้ปรับปรุงแก้ไขนะคะ ไม่แน่หรอกนะคะว่าสิ่งที่คุณเรียนรู้มาจากความผิดผิดพลาดนั้นอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่แล้วทำให้ผลักดันชีวิตของคุณไปไปได้ไกลกว่าเดิมก็ได้นะคะ วันนี้เป็นกำลังใจให้กับสำหรับทุกคนทุกท่านนะคะ